แต่ตอนนี้เราแค่ขอถอยก่อน จะพูดยังไงอะคนเราบางคนคบกัน30-20 ปีมีลูกมีเต้าด้วยกันเขายังเลิกกันได้เลย นับภาษาอะไรกับเราที่ยังไม่มีอะไร ทำไมเราจะเริ่มต้นใหม่กันไม่ได้อะ แล้วก็เป็นห่วงเขา แต่ตอนนี้เราแค่ขอถอยก่อน ดูขอถอยมารักษาใจตัวเอง ถอยมาทบทวนทุกอย่าง ดูฝากทุกคน support แล้วก็เอ็นดูเขาด้วยนะคะ อย่าเกลียดเขา หรือใครที่แบบเคยมีปัญหากันหรือว่า ยังมีปัญหาอยู่ตอนนี้หนูก็อยากให้ทุกคน support เขา ให้โอกาสเขาก่อนสักพักหนึ่ง ที่ หนูขอโทษนะคะทุกคนที่คาดหวังแล้วก็รอคอย หนูไม่รู้แหละว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ย หนูไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้ทุกคนโกหกตัวเอง เรื่องการรอคอย